สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยกับ Nai phon ดูเลยประจำวันที่ วันที่สามนะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ จะมาคุยเรื่อง พินคืออะไร พินทำไมถึงได้ช้าจังนะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อให้ทุกท่านไปต่อยอด รายละเอียดต่างๆกับท่านอาจารย์หลายๆท่านที่ ทำคลิปให้ดูนะครับ มีหลายท่านเลยที่แนะนำดีๆ แล้วก็มีอุปกรณ์พร้อมนะครับที่เห็นชัดเจน Nai phon เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ที่จะนำพาทุกท่าน ไปศึกษาเกี่ยวกับกฎระเบียบของ YouTube แล้วก็ ระบบต่างๆของ YouTube นะครับ เพื่อ ไปต่อยอด ให้ทุกท่านไปศึกษาต่อนะครับ ก่อนที่ทุกท่าน นะครับ จะผ่านกฎนะครับ ผมพูด เท้าความไปก่อนนะครับ ตั้งแต่ ช่วงไลฟ์สด หาเวลานะครับ ว่า ไลฟ์สดหาเวลาแล้วก็ลงคลิปนะครับ ก่อนที่จะมาถึง พินนี่นะครับผม ว่าความเป็นมามันเป็นอย่างไรนะครับ ได้มาอย่างไร แล้วก็ต่อไปจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็มาฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางไปต่อยอดนะครับผม ครับพินก็คือรหัสการรับ จ่ายเงินจากพี่ยูนะครับ การรับการจ่ายเงินของพี่ยูนะครับผม ก็จะมีรหัสหกตัวเนาะนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องพินก็จะไปคุยถึงเรื่อง การทำช่องของเรา ที่มาที่ไปที่ก่อนเราจะครบ หนึ่งพัน Subscribe แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับผม หลัก ใหญ่ๆของพี่ YouTube ก็คือ ทุกท่านที่ทำช่อง พยายามทำตามกฎชุมชนนะครับ ผิดผิดน้อยไม่เป็นไรนะครับ แก้ไขได้ผิดน้อยแล้วก็ไม่ทำผิดอีกก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคที่ทำให้พวกเราได้รับพินช้านะครับ ก็ ก็จะพูดถึงว่าก่อนที่เราจะ ครบ สี่พัน ชั่วโมงเปิดสร้างรายได้ก่อนเนาะถึงจะมาถึงเรื่องพินนะครับผม ก็ การ ไลฟ์สดหาเวลานะครับ การ สร้างกลุ่มเฝ้าไลฟ์นะครับผม ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ที่ YouTube เขา เพ่งเล็งพิจารณานะครับผม แต่ส่วนมากทุกท่าน ที่อยู่เมืองไทยหรือว่า เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศที่เป็นคนไทยนะครับ ก็ไลฟ์สด กันทั้งนั้นที่ผ่านกฎนะครับ สลับกับลงคลิปนะครับผม ก่อนที่เราจะผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ เราก็ ใกล้ๆจะผ่านนะครับ ให้เราไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับกฎของพี่ YouTube นะครับ ให้ ให้ดีนะครับ หรือว่าทำไปด้วยศึกษาไปด้วยนะครับ พยายามทำสายขาวอย่าทำสายดำนะครับผม แล้วก็ เอ่อพอเราใกล้จะผ่านกฎนะครับผม คลิปที่เราลงไปนะครับ ต้องหาคลิปที่แบบดีที่สุดอะ ให้เราทำคลิปสุดท้ายนะครับให้ดีที่สุดคลิปที่เราจะลงนะครับผมไม่เกี่ยวกับไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดเป็นเพียงชั่วโมง การไลฟ์สดหาเวลาหาชั่วโมง เท่านั้นนะครับ พี่ยูเขาจะไม่มานับ ว่าคลิปไหนที่ เป็นคอนเทนต์เป็นเนื้อหาประจำของช่อง พวกเรานะครับ เหมือนช่อง Nai phon นะครับ เขาก็จะตรวจสอบนะครับก่อนที่เราครบ พอเราครบ สี่พัน ชั่วโมงปุ๊บนะครับเขาตรวจสอบ เขาจะใช้ระบบ พี่ยูนะครับระบบ คอมพิวเตอร์เนี่ยนะระบบ เอ ไอ นะครับก็คือระบบคอมพิวเตอร์ตรวจสอบนะครับ ทุกคลิปนะครับตรวจสอบไล่หา ว่าคลิปไหน เอ่อ เป็นเนื้อหา ของช่อง ช่องเรา โดยเขาจะประเมินคลิปที่มียอดคนดูสูงสุดนะครับของช่องเรานะครับเพื่อมา ประเมินช่องเราว่าเออเนื้อหาบ้าน Nai phon นี่ช่อง Nai phon ก็คือ ทำเกี่ยวกับ กฎ YouTube นะครับมียอดคนดูคลิปไหนมากที่สุด พี่ยูก็จะจับเอาคลิปนั้นแหละมาเป็นคอนเทนต์เป็นเนื้อหา ของเรานะครับ ของช่องเรานะครับแต่ท่านใดทำเรื่องเดียว ก็ดีไปนะครับก็จะหายอด ผู้ ผู้ชม ในคลิปที่มียอดสูงที่สุดนะครับ ถ้าเกิดช่องไหนที่ทำแบบ อะไรไลฟ์สไตล์ถ่ายทุกอย่างถ่ายไปเรื่อยนะครับ พี่ยูเขาก็จะจับ เอายอดคนชม ยอดผู้ดู ที่มาดูคลิปใดคลิปหนึ่งของเราอ่ะมากที่สุดเป็นคอนเทนต์หลักของช่องเรานะครับ วิธีการดูก็จะมีรายละเอียดอยู่ที่ YouTube studio dot com หลังบ้านนะครับเดี๋ยววันหน้า หรือว่าท่านใดอยากทราบก่อนที่ Nai phon จะทำคลิปก็ไปดูท่านอาจารย์ อื่นนะครับสอนก็มีนะครับก็จะสอนรายละเอียดเกี่ยวกับ การตรวจ เปรียบเทียบประเมินช่องหรือว่าหาคอนเทนต์ช่องใดช่องหนึ่ง ที่มียอดผู้ติดตาม ครบ หนึ่งพัน แล้ว สี่พัน ชั่วโมงแล้วก็จะเปิดสร้างรายได้ว่าคลิปไหน ที่มีคนดูมากที่สุดพี่ยูเขาจะเอาคลิปนั่นแหละ นะครับเป็น ยอด ผู้ติดตาม ยอดคนดูที่เยอะที่สุดเป็นคอนเทนต์ประจำช่องเรานะครับผมฉะนั้นก่อนที่เราจะครบ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ให้เราทำคลิปที่ ดีที่สุดสะอาดที่สุดนะครับ สักคลิปหนึ่ง นะครับหรือว่าทำตั้งแต่ต้นก็ได้ ทำให้สม่ำเสมอ ร้อยสองร้อยวิวอะไรก็ว่าก็ว่าไปนะครับ เป็นช่องที่ไม่ ไม่เคยผิดเอ่อเป็นคลิปที่ไม่เคยผิดกฎ แบบร้ายแรง ร้ายแรงก็มีอะไรอะมี กฎชุมชนลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ครับกฎร้ายแรงนะครับ ที่พียูเขาไม่ไม่เตือนเราเนาะถ้าเตือนแล้วอุทธรณ์ มีอีเมลมาเตือนอุทธรณ์ก็จบไปนะครับ สักคลิปหนึ่งให้เป็นคลิปที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้นับเอา ไลฟ์สดนะครับที่มีคนมา พวกเรามาสวัสดีกันเฝ้ากันนะครับหรือตั้งกลุ่มเฝ้าไลฟ์อะไรประมาณนี้นะครับ พี่ยูก็จะใช้ระบบตรวจสอบโดยคอมพิวเตอร์ระบบ เอ ไอ นะครับ แล้วก็ พอไปเจอคลิปที่เรา มีผู้ชมมี เอฟ ซี ชมมากที่สุด พี่ยูก็จะจับคลิปนั้น เอามาประเมินเป็นการ อนุญาต ให้ทุกท่านทุกช่อง ที่ผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมงเปิดสร้างรายได้นะครับผม ก็ ขอให้พวกเราทำคลิป สม่ำเสมอนะครับอย่า มัวแต่ไลฟ์สดอย่างเดียวทำคลิปไปด้วยนะครับ บางท่าน Nai phon เห็น ไลฟ์สด แล้วก็ลงคลิปสั้นนะครับ คลิปสั้นอย่างเดียวนะครับ ควรจะทำคลิปสามนาทีห้านาทีหรือแปดนาที สิบนาที ไปด้วยนะครับผม สักสลับกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปลงคลิปสั้นแล้วก็ไลฟ์สด อย่างเดียวนะครับ คลิปสั้นเขาเอาไว้ ให้เราโปรโมทช่องหรือว่า ให้เพื่อนมาติดตาม ช่องเรานะครับเป็นเป็นพูดถึงบุคคลภายนอกนะ เอฟ ซี ข้างนอกนะครับมาติดตาม ไม่ใช่กลุ่มที่คนพวกเราทำช่องที่มีช่องเล็กช่องน้อยหลายๆบ้านนะครับไม่ใช่นะครับผม คลิปสั้นเขามีจุดประสงค์ให้เรา เพื่อโปรโมทนะครับแล้วก็ไม่นับชั่วโมง รวมกับ สี่พัน ชั่วโมงด้วยนะครับผม ครับก่อนเปิดสร้างรายได้นะครับคลิปที่ดีที่สุดนั่นแหละนะครับ เขาจะคำนวณให้เรานะครับแล้วก็ พอระบบ เอ ไอ คอมพิวเตอร์ตรวจเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งมาให้ เจ้าหน้าที่ที่เป็นคนเป็นบุคคลนะครับมาตรวจ อีกทีหนึ่งแล้วก็ เขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านนะครับทำคลิปเกี่ยวกับอาหาร ทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อ เอ่ออะไรอีกอะท่องเที่ยวหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับ มาตรวจสอบว่าอันนี้มันผิดไหม ภาษาที่พูดตรงนี้เป็นภาษาท้องถิ่นควรจะหยวนไหมควรจะให้ผ่านไหมนะครับเขาก็จะมีบุคลากรที่เป็นคนนะครับ เป็นตัวบุคคลมาตรวจสอบแล้วก็อนุมัติให้ท่านเปิดสร้างรายได้เร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับ ว่าคลิปเรา หรือว่าช่องเราเคยทำผิด อะไรมาบ้างนะครับเขาจะตรวจสอบมันก็จะช้าหน่อยนะครับ ถ้าช่องไหนที่ทำแบบสะอาด ตั้งแต่ต้นนะครับพรุ่งนี้เช้า ก็มีโคแล้วนะครับโคเข้านะครับหรืออย่างอย่างเร็วก็สองวันนะครับ ถ้าช้ามากก็เป็นอาทิตย์ทีนี้เป็นเดือนสองเดือนก็มีนะครับถ้าเราทำไม่สะอาดนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับถ้าท่านใดที่ เคยทำผิดแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ผิดกฎชุมชนในคลิปในอะไรต่างๆนะครับทำให้สะอาดเพื่อ เพื่อถึงเวลาเราเปิดสร้างรายได้ สี่พัน ชั่วโมง คลิปเราก็จะ ช่องเราก็จะผ่าน ได้อย่างขาวสะอาดรวดเร็วนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่อง เอ่อ เรื่องพินทำไมมันได้ช้า นะครับก็ก็เช่นเดียวกันครับคล้ายๆกับ ตอนเราผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมงเปิดสร้างรายได้คล้ายๆกันก็คือ หนึ่ง เอ่อคลิปนะครับ คลิปเรานะครับเอ่อทำ ยังไงอะ อย่าไปไลฟ์สดต่อนะครับท่านใดที่ถือว่าเอ่อ อันนี้ไม่ไม่ยกเว้นคนที่ไลฟ์สด Super Chat นะครับไม่เกี่ยวกับทางยุโรปนะครับ เอ่อท่านใดอยากได้ PIN ไวนะครับ อย่าไปไลฟ์สดต่อนะครับ PIN ก็จะได้ไวนะครับ ทำช่องให้สะอาดนะครับผม เอ่อรักษาเวลาก็คือลงคลิปให้สม่ำเสมอนะครับ เอ่อทำเนื้อหา เอ่อไปเรื่อยๆไม่มีหลักไม่มี ไม่อะไรสักอย่างก็ไม่มีเนี่ยไม่ได้ครับมันจะช้านะครับเราต้องเอาจับจุด ในการประเมินของที่ YouTube เขานั่นแหละอยู่หลังบ้านว่าคลิปไหนที่ คนมาดูช่องเรามากที่สุดเราก็จับหลัก หลักนั้นมาทำ นะครับเพื่อพี่ยูเขาจะ อนุมัติ พินให้เรา ง่ายมากขึ้นนะครับผมเราจะไปทำสเปะสปะอะไรก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ใช่ เรื่องนู้นก็ไม่เชิง นะครับ ก็แล้วก็จะทำผิดกฎนะครับชุมชน แล้วก็ละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับอันนี้จะช้ามากถ้าเราทำผิดกฎชุมชน การ จะได้มาซึ่งพิน รหัส จ่ายเงินของพี่ YouTube มันจะทำให้เราช้านะครับ นะครับแล้วก็คลิป ถ้าท่านใดมีคลิปปังก็จบไปนะครับก็จะไวมากขึ้นนะครับแต่มันก็จะมีผลกระทบ ตอนที่เรา เก็บเหรียญนะครับผม ฉะนั้นพอเรา ได้ สี่พัน ชั่วโมงเปิดสร้างรายได้ ทีนี้ก็คือช่วงที่เราจะรอพินนะครับ เราต้องทำช่องให้ขาวสะอาดที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้ผิดเล็กผิดน้อยไม่เป็นไรครับเพราะเรา มือใหม่เนาะเราต้องศึกษากฎ ระเบียบของพี่ยูนะครับ ให้ ให้ชัดเจนนะครับถามผู้รู้แล้วก็ศึกษาใน YouTube Studio หลังบ้านนะครับ มีทุกเรื่องที่ พวกเราจะเข้าไปศึกษาได้แล้วก็สามารถสอบถามโดยตรงกับพี่ยูก็ได้นะครับผมใน YouTube Studio หลังบ้านลองเข้าไปดูนะครับ เนื้อหาจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ต้องมีสักเรื่องหนึ่งที่เราแบบ ทำคอนเทนต์แบบปักหลักเลยเรื่องกับข้าวก็กับข้าว ร้องเพลง cover ก็ cover ไปนะครับ หรือว่าจะไปท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยว นะครับ อาจจะสเปะสปะไม่เกิน สองสาม เรื่องแต่หลักๆก็เหมือน Nai phon หลักๆก็เรื่องเกี่ยวกับ การทำช่อง YouTube นะครับให้ความรู้นะครับ เรื่องอื่นก็มีเกี่ยวกับ วิวทิวทัศน์ เรื่องจะลงใจอะไรอย่างนี้ครับ ออกไปนอกทางแต่ว่าหลักๆก็คือเราต้องลงคลิป ของเราให้สม่ำเสมอเหมือน Nai phon ทำนะครับผม คลิปนี้จะ ยาวสักหน่อยนะครับแล้วก็สำคัญอย่าทำผิดกฎ ชุมชน นะครับ ถ้าทำผิดก็ต้องไปแก้นะครับไปลบ ไปแก้นะครับผมแล้วก็ละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับเป็นเรื่องที่ รุนแรงหรือว่าเป็นเรื่องที่ที่ YouTube เขา ทำโทษนะครับ แล้วก็จะทำให้คลิปเราช้านะครับ คราวนี้ถ้าเราไปไลฟ์สดต่อนะครับถือว่าท่านผ่านแล้วไปไลฟ์สดเก็บเหรียญอย่างนี้ครับ อย่างที่ Nai phon เคยทำคลิปนะครับไลฟ์สดเก็บเหรียญต่อ ถ้าเกิดว่ามีคนมาดู เพื่อนๆแห่เข้ามาดูคลิปไลฟ์สดเรา มากมายนะครับ จนเราได้ PIN นะครับผมทำคลิปไปด้วยนะครับ พี่ยูเขาจะไม่ค่อยสนับสนุนนะครับมาไลฟ์สด เก็บเหรียญนะครับ เขาให้ขยันลงคลิปดีกว่านะครับผม คราวนี้ พอเรามาลงคลิปนะครับ พอเรามาลงคลิปปุ๊บ ยอด ยอดคนดู ที่เข้ามาดู เหมือนกับไลฟ์สดอ่ะมันมากใช่ไหมครับ คลิปที่เราจะทำต่อ ต้องทำยอดให้ทันกับไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นยอดคนดูยอดเหรียญยอดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำให้มันทันหมายถึงว่ายอดคนดูยอดวิวอ่ะให้มันทันคลิปไลฟ์สด นี่คือเหตุผลที่ ช่องที่ผ่านกฎเขาไม่ชอบเขาไม่ค่อยจะไลฟ์สดนะครับเพราะว่า เกิดมีเพื่อนเข้ามาเยอะๆจำนวนการดูวิวมันเยอะ ถ้าเราไปทำคลิปยอดวิวมันไม่ทัน เขาก็จะรอจนกว่า คลิปเอาคลิปนู้นคลิปนี้มาเติมเติมให้เต็มให้ทันคลิปไลฟ์สดนะครับ มันก็เลยให้ช่อง เหมือน Nai phon น่ะทำไมต้องเลือกไลฟ์สดก็เพราะเหตุนี้นะครับผม นะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้ก็มีหลายๆท่านนะครับ ที่ คลิปปังครับผม คลิปปัง ปังเป็นเป็นหมื่นวิว อ่าเป็นพันวิวก็แล้วแต่นะครับคลิปปังอ่ะอยู่ๆก็ปังแบบ ได้พุงได้พิมพ์นะครับ เอ่อแล้วก็ภายในหนึ่งอาทิตย์บางคน วันเดียวก็มีนะครับคราวนี้พอเรามาทำคลิป เอ่อคลิปปกติ ที่มันไม่ปังอ่ะ นะครับ เขาก็จะเอาพี่ยูเขาจะคำนวณคลิปที่เราปังนั่นแหละมีคนดู เอ่อสูงยอดสูงนะครับยอดวิวสูงก็คือสมมติว่ามีคนมาดูหนึ่งแสนคนหรือว่าหนึ่งพันคน คลิปที่เราทำต่อไปก็ต้องไล่ให้ทันนะครับ <coughs> พอไล่ไม่ทันปุ๊บ <coughs> ยอดเหรียญก็ไม่ขึ้น เขาไม่คำนวณให้นะ เขาคำนวณให้แต่ว่าเขายังเก็บไว้อยู่จนกว่าจะทัน คลิป หนึ่งพัน วิวหรือว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน วิวนะครับ ก็เลยทำให้พี่ๆเพื่อนๆ ที่ผ่านกฎแล้วก็ปังนะครับคลิปไปปังยอดวิวสูง เอ่อเหรียญไม่ขึ้นเอ๊ะทำไมเหรียญไม่ขึ้น เอ่อมาไลฟ์สดแล้วก็มาทำคลิปท้อครับเพราะว่ามันไล่ไม่ทันคลิปปังสักทีนะครับ นะครับก็เลยทำให้คนที่ปัง มีคลิปปังแล้วก็มียอดวิวเยอะๆทำคลิปต่อไปแล้วมันไม่ถึงยอดที่มันปังนะครับ พี่อยู่เขาก็เก็บ เก็บไว้ จนกว่า ทำต่อหลายๆคลิปหลายๆคลิปจนกว่าจะถึงยอด หนึ่งพัน วิวที่เราเคยได้นะครับ มันก็เลยทำให้ยอดเหรียญเรานิ่งครับผม ไม่ทันไม่ถึงสักทีแล้วก็เหรียญก็ไม่ขึ้น บางทีก็ลดลงอีกนะครับก็มีนะครับเพราะว่าท้อเอ๊ะทำไมมันหยุดพอหยุดไปปุ๊บก็ลดลง นะครับเพื่อนๆก็มาทำคลิป ท้อครับไม่อยากจะทำต่อเพราะเหรียญมันไม่ขึ้นนะครับผม นะครับอันนี้เราต้องเตรียมเตรียมเตรียมใจเตรียมอ่า เอ่อเตรียมคลิป เตรียมทำใจให้พร้อมนะครับ ถ้าเราคิดมาก มันก็จะท้อถ้าเราไม่คิดอะไรก็ทำต่อไป ทำต่อเก็บไปเรื่อยๆนะสองคลิปสามคลิปอาจจะเป็นสิบคลิปยี่สิบคลิปมันถึงจะทัน ยอดที่มันปัง ก็ได้นะครับผม ก็เลยทำให้พี่ๆเพื่อนๆที่มียอดวิวสูงๆ แล้วก็ผ่านกฎ ได้พินอย่างรวดเร็ว เหรียญไม่ขึ้นครับผม ทำมาสามเดือนจะห้าเดือนแล้ว ยังไม่ถึงร้อยเหรียญเลยอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันเคยปังมาก่อนนะครับ ยังมีอีก บางช่องเป็นล้านเป็นล้าน sub นะครับ ล้าน subscribe นะครับก็ไปทำคลิปกระโหนกระแส กระแสดาราข่าวอะไรก็แล้วว่ากันไปนะครับ มีคนดูเยอะมากนะครับ ออพอทำไปทำมา โดนพี่ยู ทำโทษบ้างนู่นนี่นั่นนะครับเกี่ยวกับไปเอาคลิปเข้ามาทำซ้ำ อะไรอย่างนี้นะครับ โดนร้องลิขสิทธิ์ก็เกิดอาการท้อก็เลยไม่อยากทำคลิปกระแสนะครับก็เลยหันมาทำ ตัวคลิปตัวเองทำที่ตัวเองทำเองนะครับ โดยไม่ต้องไป คอยเอาคลิปกระแสต่างๆของดาราหรือว่าเรื่องอื่นนะครับมาลงคลิปตัวเอง นะครับพอมาทำคลิปตัวเองปุ๊บมันก็ไม่ปังสักที ก็เคยได้เป็นหมื่นวิวเป็นพันวิวเป็นแสนวิว มันไม่ถึงสักทียอดเงินก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้เพื่อนๆท้อนะครับหลายคน ก็มาเล่าสู่กันฟัง เอ่อ เส้นทางของ <coughs> พินที่เราจะได้รับนะครับเราต้องทำให้ เป็นสายขาวอย่าทำดำๆเทาๆนะครับผม นะครับมันก็จะช้านะครับผม แล้วก็ต้องทำใจถ้าเกิดคลิปเราปังนะครับ ว่าคลิปคลิป คลิปคลิปนี้ปังคลิปหน้าไม่ปัง ยอดวิวก็จะน้อยลง ยอดเหรียญก็จะช้าด้วยต้องทำใจตรงนี้ด้วยนะครับ นำมาฝาก เอ่อเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ทุกท่านไปต่อยอดนะครับ ศึกษารายละเอียด ของท่านอาจารย์หลายๆท่านนะครับก็จะมี PowerPoint ให้ดูเปรียบเทียบตาราง <coughs> การได้มาซึ่งเหรียญ เขาคิดให้อย่างไรคลิปไหนได้เท่าไหร่อะไรอย่างไงนะครับก็จะมีวิธีบอก <coughs> เดี๋ยวคลิปหน้าในพลก็จะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่าก็มีความตั้งใจที่มา เป็นส่วนหนึ่งเป็นไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆต่อยอดใน โอกาสหน้านะครับหรือว่าไปต่อยอดกับท่านอาจารย์ในหลายท่านที่สอน Nai phonก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่มาเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ไม่อาจจะไม่พูดอาจจะพูดไม่ชัดเจนทั้งหมดนะครับแต่ ก็เป็น แนวทางนะครับ ให้ทุกท่าน สู้ด้วยกันนะครับ ทุกอย่าง ขยันมานะอดทนนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ใจเรานะครับผม ถ้าเราคิดมากไป เคยปังไม่ปัง มันก็จะเหนื่อยมันก็จะท้อนะครับถ้าเราสู้ เดินหน้าต่อไปค่อยๆทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆทำให้ดีที่สุดทุกคนก็จะทำช่องด้วยความสนุกนะครับ ไม่คิดมาก ไม่ท้อนะครับ Nai phonเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ไปต่อด้วยกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้า ก็ลองมาลงรายละเอียดกันดูว่า อาจจะไม่ชัดเจนแต่ก็ ยังเป็นแนวทางเป็นส่วนหนึ่ง Nai phonขอเป็นส่วนหนึ่ง ให้ทุกท่าน ต่อยอดในการศึกษา รายละเอียดการทำช่องยังมีอีกหลายเรื่องที่ Nai phonก็ยังไม่ทราบนะครับ Nai phonก็เรียนรู้ไปด้วย ทำคลิปไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกท่าน ไปต่อด้วยกันกับ Nai phon นะครับ แล้วก็จะได้มาซึ่ง พินใบนี้นะครับทุกท่านนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านและครอบครัวพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ